สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ ลูกค้านะครับ อีกท่านนะฮะ Tesla Model Y นะครับ ติดฟิล์มใสกันรอย TPU นะครับ ตัวนี้ สองร้อย ไมครอนนะครับ สองร้อย ไมครอนนะครับ TPU นะครับ อันนี้เราใช้ฟิล์มใสกันรอยนะครับ แล้วตัดด้วยตัดด้วยซอฟต์แวร์นะฮะ ไม่ต้องกรีดตัวรถนะครับ สังเกตนะฮะ เรามาแปะที่ตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดตั้งด้วยช่างของทางร้านนะครับ ติดแล้วไม่ต้องกรีดบนตัวรถนะครับ งานเนียนงานเนี้ยบนะครับ มีทุกชิ้นนะฮะ เทสลานะครับ มีทุกชิ้นนะครับ เราติดให้ทุกชิ้นนะครับ ภายนอกนะครับตัวนี้ ราคาย่อมเยานะครับ จองคิวเข้ามาได้นะครับ ติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ TPU นะครับ Tesla Model Y นะครับ คันในวิดีโอเป็นสีดำนะฮะเหมาะกับการติดฟิล์มใสมากๆนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการติดฟิล์มใสมากๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ในวิดีโอเป็นชิ้นฝากระโปรงหน้านะฮะ ตัดมาแปะแล้วนะครับ โอเคครับ